สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีนา Channel นะคะ พาเพื่อนๆมาชมไม้ดัดน่ารักน่ารักนะคะ อันนี้ตั้งในโต๊ะทำงานในอาคารบ้านเรือนนะคะ นี่นะคะ กระถางน้อยๆนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ อันนี้ซื้อกับน้องที่เป็น พยาบาลที่รู้จักนะคะ น้องทำเพจด้วยนะคะ เดี๋ยววันหลังจะมาปักลิงก์ไว้ในเพจของน้องให้นะคะ ค่ะเนี่ยนะคะ อันนี้เป็นต้นมะสังนะคะ มะสังดัดค่ะ แล้วก็น้องแต่งได้น่ารักมากเลยนะคะ ก็จะมีเป็น อันนี้เป็นไม้ใบ ต้นไม้จริงหมดเลยนะคะ นี่นะคะ ก็ น่ารักมากเลยค่ะ นี่นะคะ มีโอ่งน้ำเล็กๆด้วยนะคะ มีนกด้วย ก็จะสร้างสีสันให้เราได้นะคะ บนโต๊ะทำงานนะคะ ในอาคารบ้านเรือนนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็พรมน้ำเล็กน้อยเองนะคะ นี่นะคะจะให้ดูว่าความเป็นธรรมชาติเห็นไหมคะ ของมอสเขาอะค่ะ มอสที่เขาเอามาแปะอะค่ะ มันก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับ ทุ่งหญ้าเนอะ แล้วก็จะมีเนี่ยค่ะ มีหญ้าขึ้นมาเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับเอาใจคนที่ชอบ ไม้ดัดนะคะ แล้วก็ไม่ต้องดูแลรักษามากมายนะคะ ก็เอาไว้ในบ้านในโต๊ะทำงานบนออฟฟิศนะคะ นี่นะคะ วางบนโต๊ะได้เลยนะคะ รดน้ำก็ง่ายๆนะคะ ใช้ ฟอกกี้ฉีดเอาก็ได้นะคะ หรือว่าพรมน้ำเอาก็ได้นะคะ เป็นอีกช้อยหนึ่งนะคะสำหรับ คนที่ชอบไม้ดัดนะคะ เห็นไหมคะ น่ารักจังเลยอะค่ะ มันดูคลาสสิกอะค่ะ แล้วก็ดูแบบ น่ารักมาก <laughs> นะคะ นี่ก็น้องเขาก็เอามาจัดนะคะ เป็น กระถางเขาเรียกสวนหย่อมเล็กๆนะคะ เอาไว้ในห้องนอน เอาไว้ ประดับบ้าน เอาไว้ ให้ของขวัญก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ ยิ่งดูโซนไกลก็ยิ่งน่ารักนะคะ วันนี้มีนา Channel ก็พาไม้ดัดนะคะ เพื่อนๆ น้องมะสังดัดนะคะ มาให้เพื่อนๆดูนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้นะคะลาไปด้วยไม้ดัดสวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ